อากาศร้อนๆต้องกินไอติมนะคะ
มันหายเดียวนี่จ่าย
เอาไปเงี้ยเงี้ยมันตัว
หืม
นะไม่ได้ถามยินหรอ
ไม่รู้โกง
อืมก็ว่าให้มันไผ
ถามมันเตยเงี้ย
ถามมันได้ไหม
เบะแซ่บบ่เบะ
แซ่บอยู่
หันหน้ามานี่อยู่ หันหน้านั่งหันหน้าพูดน่ะ <laughs> โอ้ย
กูกระตลก
ค่ะ ตลกเนาะ
ตลกเนาะ
ไอ้หันหน้าก็หันแต่หน้า
นั่นกันค่ะ
แม่นบ่มันเอาเมื่อแบบนึงหูนี่บ่
แซ่บหลาย
บ่แม่นดอกขันแม่นอีนี่มันต้องเว้า
พี่น้องเอ้ยมันฮ้อน
บ่เคยกินบ่คือแซ่บแท้
กินอยู่ เคยอยู่
เห็นมันละลายก่อน
มันฮ้อนเนาะกินของเย็นมันก็แซ่บ
ว่าว่าอีเตยคือบ่ว่าอีหยัง
จังว่า
กูถามมันเนาะ
ลืมถาม ลืมคิดพ่อ
วัยรุ่นบ่
อืม
ไว้รุ่นแล้วไว้ผัวนี่แหละ
ได้เมียแล้ว
ไว้ผัวไว้เมีย
อายุสิบเก้าบ่อีเหียเว้า
อัน
เออยังน้อยอยู่แต่ว่ามาเอาอีเมียมันก็ยังเรียนหนังสืออยู่คือกันน่ะ แต่ว่าแม่มันบ่ให้เรียนคอยสิอยากไปเรียนหนังสืออยู่อีเบะไปเรียนตายยังเอาผัวอยู่
อันนี้คือบ้านป้านะคะ พี่สาวย่าพานะคะ มีบ้านนะคะ แต่ไม่อยู่นะคะ ชอบอยู่แบบนั้นนะคะผู้เฒ่า เพิ่นฮ้อนเพิ่นอยู่เฮือนปูนบ่ได้เพิ่นไปอยู่แบบนั้น ไปอยู่น้ำไผ่หญ้ามันจังเย็นนะคะ เมื่อนี้มากินข้าวเที่ยงอยู่เฮือนนั่นบ้านป้ากัน แกงหน่อไม้กับตำบักฮุงนะคะกับปลาเผานะคะ สักพักเราจะไปรดน้ำผักโต๊ะนะคะ ดูมีลิงด้วยนะคะ ลิงนะคะ ลิงปีนต้นมะม่วงนะคะ ระวังมดแดงนะคะ ลิงน้อยนะคะ ระวังตกเด้อน้องอิงเด้อ มีบ่หน่วยมัน กินสมเออมีอยู่มีอยู่ ม่วงแก้ว ปุ่นนะมีหอดถ้วยเจียวอยู่ใต้ต้นโพดแล้ว
นี่ล่ะ
น้องออมไปเฮ็ดกินบ่
เขาบ่พาไปเกี่ยวมา
มาแล้วนะคะนางเอกนะคะ พูน่ะอุ้ยน่าเกลียดไอ้เบียเขาถ่ายคลิปได้นี่
เอ้า
เจ้าก็ลือเนาะลือใส่กล้องก่อนเนาะ
อืม กินน้ำเนาะมันห่อนกินน้ำห่อนกัน กินน้ำดู
กาแฟหรือน้ำฮ้อน
บอกกาแฟ
กินน้ำฮ้อนบ่กิน
เออน้ำห่อนบนนั่นแหละน้ำห่อนดีเอาแก้ว
สมุนไพร
สมุนไพร กินกันน้ำ กินน้ำดู
ไปเอาพร้อมแล้วบัดนี้
พร้อมแล้ว
สิไปหดผักต่อเด้อค่ะ
เดือดร้อนนี่มันขึ้นว่าขึ้นว่า หลอก
ดูยาพา
ซ้อมพัก สายไปให้เขาเจ้าคุณสาย
น้ำเศร้าไหลแล้ว เมื่อกี้มันบดแดด
อืม
จังหน่อยมันก็ ตรงเส้นทางไว้แล้วล่ะ
นั่นแหละจักสายยางต้นมีสีก็มาเกลือ อันนี้หดอันนี้เลย
เบิ่งยาพาล่างพัก เป็นสร้างจากบาทพักขึ้นไส้
สาบาท ห้าสิบ
ผักขึ้นช่ายนะคะ สั่งยี่สิบบาท กำลังล้าง ก็ต้องล้างสะอาดแห้งดอกมันจะไปล้างเองเมื่อไรนะ
เออ ต้องว่าหันละกะลีออกกันนี่
มันบดอีกแล้ว มาเบิ่งหมากอัน หมากฟักทองนะคะหมากอึนะคะ นี่นะคะ ฟักทอง
เดือดนะเป็น
ไปสูบกินกระแสบได้นี่เบ้
ฮะ
หมากฟังทองนี่บักอึนี่
เออ
สูบกิน
มันสิเป็นที่สายยาง
พี่ พูดหน่วยน่ะกะแมน
อันนี้มันบ่
พี่พี่กะแมน ฟักทอง ไปซุป โอ้หลายหลายค่ะ พูดไปพูดเรื่อยๆ ทางนี้ยังซุ่มดีอยู่ เปิดน้ำจากโอ่งแดงหดเลยทั้งนี้
เบิ่งตรงนี้กันรับพ้นของเรียน ต้นไม้ น้ำมันก็เต็มตลอดไปเอาผู้เหลืองหน่อย
ใส่ ขุดหลุมนะคะ ใส่น้ำไว้ อู้นต้นทุเรียนเพิ่น มะม่วงอันนี้กินสมแซ่บอยู่เด้ หอมดี เมื่อวานกินหน่วยหนึ่ง ม่วงไข่ โอ้ยเมียหายใจบ่ทัน
ใช่ ใส่เท่า เท่าเขาจะบดดีดอกทำมันเบิดแล้ว
อึดแล้วเด้ช่วงนี้
อืมมันแพงได้บาทนี่ย่างไป มันหลายแล้วก็ เออ มันหลายทางขาย เบิดสวงมัน
แล้วก็เพื่อนสร้างหมักพริกบ่
เออ
เพื่อนบ้านสั่งพริกจักบาทเก้าบาท
ยี่สิบบาทยี่สิบ
ยี่สิบบาท ขึ้นช่ายอีกยี่สิบบาทนะคะสรุปวันนี้ย่าพาจะมีรายได้อยู่เท่าไหร่ย่าพา
สี่สิบบาท
หันมาเบ้าอยู่ ได้จักบาท
สี่สิบเท่าไรแล้วนอนยังพันเอาไปอยู่
ถ้าตาม
ว่าเลย
ถ้าตามเพื่อนสั่งก็สี่สิบบาท
เขาจะสั่งสี่สิบบาท
เมื่อนี่ รายได้ย่าพา
เอาไปเพื่อไว้ถ้ามีคนจะได้
อ่า
ก็ได้วะตักกำลังกำลังฮักกตักถอกถอก
น้ำเต็มอัน หลุมที่ขุดไว้แล้วเด้อค่ะ อันนี้เป็นสูตรย่าพานะคะ
ไว้มันบ่มีถังนอกก็เฮ็ดเป็นตัว
ที่เก็บน้ำย่าพานะคะ
เฮ็ดไปจังซี่ โอ้จังซี่ จ้า
รดหญ้านะคะหญ้าสำคัญนะคะ รดบักกระชัดเอ้ยบักสีดาผิดนะก่อน
หดอันนี้หดมา
รดหญ้าก่อนบ่
หดตะไคร้
อ๋อหดตะไคร้บ่เนี่ย
เออ
<laughs> นึกว่าหญ้า
โอ้ยบ่เลยเนาะ
เอออย่าลืมหักตะไคร้เมื่อนะเบะอย่าลืมเตือนกันเด้อตะไคร้เบิดแล้วอยู่เฮือน
หัวตะไคร้
ฟังนี่คืออันเป้งน้ำมาใส่โอ่งแดงนะคะแล้วก็เปิดเอานะคะ
ท่านใจคืออัน อันนี้ก็มักซิดา
หมากสีดา
ย่าโมอันนี้ว่าท่านใจอีบัวนี่
ค่อยหดแล้วอันผักแพ้วนี่เออ
อันนี้พักแพ้ว เจ้าก็กินดี
ถ้ากินหมักสีดาแล้วตอนนี้ ทุเรียนบ่เป็นตลอดดอกเบิ่งแล้ว
อันนี้ก็หัวตะไคร้
นี่ก็ตะไคร้นะคะ
มาท่านใจ ท่านใจตัวไปฉีดฉีดฉีดไปเห็นไหม อืม นี่มันแห้ง น้ำมันไหล นี่ต้นนี้มันเป็นหมากอะแม่น
เออมันเป็นพันธุ์อะไรไงพี่พันธุ์เตี้ย
เอาก็กินเนาะ
อ่า
เขาก็จะเอามา
เคี่ยวหมากแล้วเด้อค่ะบัดนี้
เดี๋ยวมาก่อน
เคี่ยวหมากแล้วก็สิเมื่อแล้วบ่บัดนี้ หรือยัง
กับว่าท่านในเมื่อละ
ฝนเป็นตะตกแล้วบ่ต้องหดแล้วเสื้อข่อยนี่ขึ้นมาเบิดแล้ว ฝนตกแน่นอนหัวแรงนี่ค่ะ ครึ้มคักครึ้มแน่ แดดคักกลางเว็น
ยังหยาจนอยู่
อ่า
มันแดดมันแห้ง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ